Holding on my sister.
สวัสดีครับผมอยู่ผมในการ Note TV มาเลือกกันโหมดของภาษานะฮะ เราจะเอาเป็น นี่ โอเค ภาษาอังกฤษ English แล้วก็ซับอังกฤษนะ ไป โอเคมั้ง แสงก็สักนิดนึง สักนิดนึง โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ลุย Resident Evil Resident Evil ภาค 3 นะฮะ Resident Evil 3 เป็น demo นะฮะ demo ที่เขาแจกมาเล่นฟรีก็ลองดู ก็ถ้าถูกใจก็อาจจะซื้อมาเล่นก็ได้นะฮะ มา แล้วก็โอ้ยพี่เนมิซิสเรานะฮะก็ เท่นะ แต่หน้ามันก็ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลย ไปเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine.
It's Jill.
วาเลนไทน์
Nice to meet you, Jill. I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians.
โอ้ยเจ็บแผล โอ้ยโอ้ยเจ็บแผล
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors.
โอเค อยู่นะ
But we need help. My men cannot do this alone.
All right. I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
All right, Super Cop. Here you go. You can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
Okay, first things first.
โอเค
We need to get you geared up.
12 นัดเหรอ
Head up to street level. You'll find supplies there.
All right.
เอาไร โอเค ยังไงวะ
Shit, Captain. They really took a chunk out of you.
โอเค
Nothing that I will miss.
เอกสาร โอเค โอเค กระสุน กด4กด2โอเคมีอะไรตรงนี้ ไม่ชอบเฮ้ย อย่าโอเค กดอะไรวะ โอเคแผนที่ เราต้องมุ่งหน้าไป ไหน โอเคนะฮะ ผมก็บอกเลยนะ ผมก็ไม่ได้เล่น Resident Evil Remake ภาค 2 ด้วยสิ อาจจะงงๆครับ อาจจะงงๆหน่อยๆนะ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม โอเค ผมจะไม่แปลในเรื่องให้นะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นนะ ก็พอแปลได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แปลแบบขนาด
Jill?
แบบ
It's me again.
อ่านได้ทุกตัวนะฮะ
You topside yet?
อาจจะผิดพลาดก็
Working on it.
คิดว่าไม่แปลดีกว่า นะฮะ
So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
ครับเดี๋ยว โอเค นี่ก็ของที่คุ้นเคย เอ้ย เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ของที่คุ้นเคย โอเค กระโดดได้ล่างเหยียบกระสุน โอเค งงปุ่มเลย นี่เป็นที่ โอเค จิม เอกสาร โอเคเราจะรีบเล่นกันดีกว่ารีบกันเลยไม่ต้องรีบเล่นเลย ไม่ต้องรีบ รีบดูเดินไปเดินมา เฮ้ยไอ้มันกล่องใส่ของ กล่องเก็บของสินะ เก็บไว้ปิดไว้ นี่อะไร โอเค ไปต่อ ซอมบี้คนวิ่งหนีซอมบี้นะฮะ
More survivors. We've got to get that train moving.
มีซอมบี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเข้ามาหยุดที่เช่นบวช เฮ้ย เฮ้ยอย่า ตาย ตายเปล่าตายไหมตายไหม ตายไหม ตายไหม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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอเคอะไรวะ เฮ้ย ของโอเคเก็บของมากระสุน32นัด ใช้ได้ เฮ้ย ตายสิ ไหนซื้อ อืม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 เฮ้ย อ้า อะไรวะ โดนจนได้ ไม่ตายได้ไงวะ กัดคอหนูได้ รีโหลด มันตายยังเนี่ย ฮะ หัวแตกก็ต้องตายแล้วนะ โอเค ชิปที่นี่รู้อยู่แล้ว โอเค
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
You mean the alley that's on fire?
Maybe.
พานมาปิด ไฟ
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
Fuck you. Gotta put this out.
เออ กดอะไรกูเนี่ยงงแบบ กดไม่ได้ มันต้องหาแล้วเปิดป่ะ เออ เฮ้ย โอ้ยมันอยู่ดีมันพังเข้ามาได้เยี่ยงไร มากัน3ตัวด้วย เอ้ยตายให้หมด โอ้ยว้าว ไม่ว้าวนี่หว่ากดไปแล้ว อย่าขี้กระสุน ยิง มึงตายเปล่าโอเค มึงตายเปล่าตายนะ เข้าห้องนี้ ลุย โอ้โหเพียบเลยอะ ยิงสิเอ้ย ว้าวด้วยเลยนัดหนึ่งเมื่อกี้ เฮดช็อต เฮดช็อตเอ้าไม่ตายด้วย นี่ก็ไม่ตาย ว่าเปลืองยังวะ ฮึบ เอ้ยอะไรวะหลบไม่ได้วะ ทีมไม่โล่งพอเหรอ มันหลบไงวะ ไม่ดูเข้ามามันทำไม่ได้วะ ฮึบ โอ้โหเว้ย เอ้ย จิ้มไปที่หัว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  เอ้ย อ๋อ ท่าน ลองดูใหม่ เอ้ยได้แล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย เปลืองกระสุนมากอ่ะ โอ้เจ็บว่ะ ต้อง แรก โอเค แรกสักอันหนึ่ง แต่ได้มีของอะไรให้ไหม เฮ้ยกระสุน เยี่ยม15 นัด เดี๋ยว นี่ตายแล้ว เนี่ย ตายแล้วเฮ้ยอะไรวะ โอเค ดินปืน เสียงอะไรไม่รู้จะไปดูเขาเนี่ยตรวจหาของ โอเคนะ อันนี้อะไร ทิมพังได้ไหมไม่ได้เว้ย เฮ้ยมีของว่ะเยี่ยมไปเลย คิม โอเคเลย บวก ปึ๊บกระสุน โอเค อันนี้ โอเคลุย นี่เปิดยังไงวะเปิดไม่ได้อะเอาปืนยิงก็ไม่น่าได้เว้ยจะมัน ไปต่อเดียว เฮ้ย เยอะเว้ยเฮ้ยเยอะเว้ยเยอะเว้ย เฮ้ยเยอะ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 มีเยอะ มีปืนโอเค เฮ้ยหลบแล้วนะ หลบแล้วมันยังโดนได้ไงวะ เจ็บว่ะ โอ้โหโดนยิงขนาดนี้ ฮึบ อะไรวะ กากมากอ่ะ ผมเนี่ยกากมากเลยอ่ะ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ สุดน้อยแล้วด้วย อันนี้มีของไหม มีเหอะโอ้เยี่ยมไปเลย โอเค ต้องกดก่อนแน่ๆเลยหรืออะไรวะ ตรงนี้ก็มีเต็มเลย เดี๋ยว ไม่มีอะไรเข้าได้ไหม เข้าได้โอเค ตื่นไหมตื่นไหมไม่ตื่นโอเค เฮ้ย ไม่อะ ไม่น่าได้วะ เราก็ได้นานนานเว้ยอย่าโยกหลบสิ ลบ ซ้ำ แทงที่หัวแทงที่หัวแทงที่หัว โอเค เปิดออก ฮึบ เคลียร์
This must be the subway company's offices.
เคลียร์มั้ง อะไรวะเอกสาร ใช่ไหม
Huh. Nothing.
ไม่จริง ไปต่อไม่ได้ด้วยก็ต้องออกใช่ไหม อะไร อู้สายดับเพลิง เสียง ได้ยินเสียง เอกสาร อย่าชักช้า จะตกใจหมดเลยตัวเอง มีสีเขียวโอเค แล้วก็ เก็บไม่ได้ว่ะของเต็ม เฮ้ย ตัดเลย ตัดเลยขาดเลยชับชับชับ ลูกซองนะฮะ โอเคได้ลูกซองมาได้ใส่ไม่ได้เลข3เหรอ ไม่ได้อะ ของเต็มเว้ย เคลียร์ของไงดีวะเนี่ย ของมันเต็มของมันเต็ม ต้องไปเคลียร์ของอ่ะ สักครู่สักครู่ เคลียร์ของเคลียร์ของ วิ่ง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  มาเพื่อเอาของมาเคลียร์นะฮะ เคลียร์ของ เก็บของไว้ก่อนโอเค เก็บนี่ก่อนเลย เก็บสิแล้วก็ ไม่ใช่ ปึ๊บเก็บไปศูนย์แล้วก็เอาไปรวมกันนะจ๊ะ โอเคแล้วก็มาเอาที่ลูกซอง ของดีนะ4นัดป่ะ ลุย ตึ๊บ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 เฮ้ย โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย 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 เออล่วงไป จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มหัว จิ้มจิ้ม อืออืออือ เคลียร์ reload go ดูของก่อนนี้ก็โอเค เดี๋ยวต้องกลับไปเอาของคืน โดนอีกแหละ อะไรของพวกมึง ฮะ เชี่ยกลับมาของคืนนะฮะ อันนี้ไม่น่าได้ใช้ละเก็บไว้ แต่เนี้ยน่าจะได้ใช้กลับมา โอเค ลุย ไปต่อไปต่อ ยังไม่ตาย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 เหรอยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ ยังไม่ตายยังไม่ตายยังเอ้ย โอ้ย โดนอีกแล้ว เผาผ่านยี่ไหม นี่มีอะไรบ้าง เฮ้ยของดีนะ มีอะไรอีกไหม กระสุน โอเคกระสุน มึงอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรกู โอเคไปต่อ เฮ้ย ตายไป มีของว่ะมีกล่องปึ๊บ โอเคยา มีกันได้เปล่าวะ ไม่ได้วะ โอเคได้ยาก็ยังดีวะเก็บไว้ โอ้โหมาเยอะเลยเว้ย อยากขึ้นไปข้างบนหน่อยไปดูมีอะไร ช่างมันก่อนไปเถอะช่างมันเถอะดีกว่า ไอ้เฮ้ ต้องใช้นั่นอีกเหรอ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ งั้นเก็บเลย เราจะเอาไอ้นี่เก็บเข้าไปแล้วก็เอาไอ้นี่เข้ามาโอเค ลุย โอ้21 นาทีแล้วต้องรีบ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 แล้ว ฟรีเลนนิ่งต้องรีบแล้ว ใช้ไอ้นี่ ตัดให้ขาดเลยชับๆลุย โอ้โห มันยังกดลงอีกเหรอ เอ้ย ว้า อะไรวะ ระเบิดอีกหนึ่งลูก เยี่ยม ในกล่องมี กระสุนลูกซองเก็บมา โอเค ตัวนี้เป็นกระสุน ปืนพกเยี่ยม เปลืองยามากอ่ะโอ้ยกูเป็นผู้เล่นที่เล่นเปลืองยามากเลย โอเคในเมื่อหมดแล้วก็กลับมาตรงนี้ เพื่อที่จะเปลี่ยน เอาอันนี้เก็บน่าจะหมดการใช้งานแล้ว โอ้ช่างแม่งเถอะเอาไปด้วยเผื่อแวะมาเผื่อแวะ ไปต่อดีกว่า โดนกัดไปที่คอเดิมหลายแผลแล้วคอแดงอะไรเหี้ย เอาแล้วไงเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวแม่ถาม ทำอะไรมาคอแดงอ่ะ มุกอะไรวะจืดจางยี่ไหมไปต่อดีกว่า เฮ้ย ยังอยู่อีกเหรออ่ะ ล้มดิ ล้มดิ บอกว่าให้ล้ม เออล้มอย่างนี้ดีเลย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  ดีโหลดกระสุนเยี่ยม มีอะไรไหม กระสุนเยี่ยม ไม่มีอะไร ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างในนี้ ไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้ว แล้วเปิดไม่ออกด้วยนะ อะไรวะ ช่างมันเถอะไปดีกว่า ไม่ได้กลับทางเดิมเหรอกลับไปเออใช่ใช่น่าจะกลับทางเดิม ถ้ากลับทางเดิมก็น่าจะแปลว่า ไอ้นี่ไม่น่าได้ใช้ละ อันเนี้ยใส่แทน โอเค ลุย อู้
What the hell is it doing there?
มาแล้ว รุ่นพี่ในมิซิสอย่าทำผม ตะโกนตะโกนตะโกนอะไรรุ่นพี่ในมิซิสอย่า เสียงคุ้นๆตัวนี้อยู่ข้างหลังแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยโอ้ยโดดได้ไงวะ โอ้โหเฮ้ยโอ้ยลืมดู โอ้ยโลกโลก เฮ้ย ไม่ฉีดเลย ไม่สนด้วยเนมิซิส เนมิซิสอยู่ข้างหลังเหรอ แล้วไงวะ ฉีดดับเลยเนี่ย โอ้ เอาโห สู้เหรอ เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ สุดยอดไปเลย ต่อดีครับ หมดยัง หมดแล้วมั้ง
There's so many.
Here! My God. No, no, no! They're gonna get through!
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
สุดยอดอ่ะ
That?
Don't move!
Kendo, you're all right.
Yeah, all right to stretch.
Stop and do what? I got your back. Go. Go! Clock's ticking. You better hurry. Sorry. Look out!
Rocket Launcher
Let's do this.
เยี่ยมไปเลย สุดยอดครับพี่น้อง โอ้โห ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ Resident Evil 3 นะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็นี่เป็นแค่ demo นะฮะ เป็นแค่ demo ที่เขาแจกมาให้เล่นนะฮะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ บ๊ายบาย see you again นะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นโคโรนานะฮะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของทุกคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ บ๊ายบายฮะโชคดีฮะ แล้วเจอกัน part หน้านะครับผม บาย บายครับ โชคดีครับ